สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญพิชชา นิลสนธิ ชั้นม.5/7 เลขที่ 30 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอใบงานอินโฟกราฟิกในหัวข้อที่ 3 ประเภทของศาสนา มนุษย์มีความแตกต่างในสิ่งแวดล้อมและความเชื่อ จึงทำให้ศาสนาเกิดขึ้นมากมายหลายรูปแบบ และจำเป็นต้องมีการแบ่งแยกศาสนาออกเป็นประเภทต่างๆ ตามลักษณะของศาสนาเหล่านั้น หลักเกณฑ์ที่ใช้แบ่งแยกมี 1. แบ่งตามลักษณะของศาสนา 2. แบ่งตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน 3. แบ่งตามวิวัฒนาการของศาสนา 4. แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา การแบ่งตามลักษณะของศาสนานะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือ เอกเทวนิยม จะเชื่อในพระเจ้าองค์เดียว เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลามนะคะ 2. พหุเทวนิยม จะเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนากรีกโบราณ 3. สัพพัตตเทวนิยม จะเชื่อว่าเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในทุกคนทุกแห่งนะคะ เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่จะเกิดขึ้นในบางลัทธิ 4. อเทวนิยม จะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง ได้แก่ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน ใน 4 ประเภทนี้นะคะ จะแบ่งออกย่อลงมาเป็น 2 ประเภท คือ เทวนิยม เป็นศาสนาที่เชื่อในพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เช่น ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม แล้วก็อีกอันนึงนะคะ อเทวนิยม เป็นศาสนาที่ปฏิเสธเรื่องพระเจ้าสร้างโลก ได้แก่ ศาสนาพุทธ ศาสนาเชน หลักเกณฑ์ที่ 2 นะคะ แบ่งตามสภาพความเป็นจริงในปัจจุบันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ ศาสนาที่ตายแล้ว ศาสนาที่ตายแล้วคือศาสนาที่เคยมีผู้นับถือในอดีตกาล แต่ปัจจุบันไม่มีผู้นับถือแล้ว คงเหลือแต่ความเชื่อในประวัติศาสตร์เท่านั้น มีทั้งหมด 12 ศาสนา ได้แก่ ศาสนาพวกศาสนาเปรูโบราณ ศาสนาเม็กซิกันโบราณ เป็นต้นนะคะ ส่วนศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่จะหมายถึงศาสนาที่ยังมีผู้นับถืออยู่ในปัจจุบันนะคะ ถูกแบ่งออกเป็น 12 ศาสนาเช่นกัน คือ ศาสนาเต๋า ศาสนาขงจื๊อ ศาสนาชินโต ศาสนาเชน ศาสนาพุทธ เป็นต้นนะคะ หลักเกณฑ์ที่ 3 นะคะ แบ่งตามลำดับแห่งวิวัฒนาการของศาสนา ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทเช่นเดียวกัน คือ 1. ศาสนาธรรมชาติ ศาสนาที่นับถือธรรมชาติ มีความรู้สึกว่าในธรรมชาติมีวิญญาณซ่อนอยู่ เช่น แม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ จึงเกิดการเคารพนับถือขึ้น การที่มนุษย์เห็นปรากฏการณ์ต่างๆทางธรรมชาติแล้วรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่ ซึ่งเป็นการแสดงออกทางศาสนาดั้งเดิม 2. ศาสนาองค์กร ศาสนาประเภทนี้มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับ มีการจัดรูปแบบ มีการควบคุมเป็นระบบ จึงมีการก่อตั้งในรูปแบบสถาบันขึ้น อาจเรียกว่าส ศาสนาทางสังคม ซึ่งมีการจัดระเบียบเพื่อตอบสนองทางสังคม โดยคำนึงถึงความเหมาะสมแก่สภาวะของสังคมเป็นหลัก การก่อตั้งในรูปแบบ สถาบันสังคมขึ้น เป็นเหตุทำให้ศาสนานั้นมีรูปแบบของตนเอง มีความมั่นคงในการสืบทอดต่อมา เช่น ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาคริสต์ เป็นต้นนะคะ หลักเกณฑ์ที่ 4 นะคะ แบ่งตามประเภทของผู้นับถือศาสนา หลักเกณฑ์นี้จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ ศาสนาเผ่า ศาสนาของคนในเผ่าใดเผ่าหนึ่ง เป็นความเชื่อของกลุ่มในชนเผ่า เช่น ศาสนาโบราณของเผ่าต่างๆ ซึ่งได้พัฒนาการมาจากศาสนาชาติ เช่น ศาสนาเชน ศาสนาพราหมณ์ฮินดู นับถือกันเฉพาะในกลุ่มอินเดียเป็นส่วนใหญ่ ศาสนาโซโรฮันเตอร์ นับถือเฉพาะในกลุ่มของเผ่าเปอร์เซีย ศาสนายูดายหรือศาสนายิว นับถือกันเฉพาะไปทางประเทศอิสราเอลหรือชาวหมู่ยิวนะคะ 2. ศาสนาโลก คือศาสนาที่มีผู้นับถือกระจายอยู่ทั่วโลก ไม่จำกัดเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง และที่ใดที่หนึ่ง เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ซึ่งเรียกอีกอย่างว่าศาสนาสากล 3. ศาสนานิกาย คือศาสนาที่เกิดจากศาสนาใหญ่ หรือศาสนานิกายของศาสนาสากล ซึ่งเกิดขึ้นจากสาเหตุความกดดันทางสังคม เช่น การเหยียดสีผิวลัทธิกฎหมาย ความไม่เท่าเทียมกัน กลุ่มบุคคลที่เสียเปรียบสังคมจึงหาทางแก้ไขเหล่านี้ทำลงไว้ซึ่งจะทำลงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของตนเอง จึงฟื้นฟูลัทธิศาสนาระบบสังคมให้เป็นของตัวเองขึ้นมาใหม่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ